อะเหลียวอันอะเหลียวก็คือตีเพิงเลี้ยงเป็ดเล็กๆกัน ดูแลไม่ดีอันอยู่เล่งเช่งกัน
เรื่องจริง
เหลียวเนี่ยนะเหลียวนี่เป็นแบบว่าโกโลโกโสไม่สวยอัน
ตำรวจ
ใช่เดี๋ยว
สถานีตำรวจพึ่ง
ไปเป็นมาตาเหลียวนี่ไม่ได้มาตาตาไม่พบ
ตำรวจ นะเนี่ยพึ่งตำรวจ
ตำรวจอยู่พึ่ง
เอออยู่เหล่า
เออ
ไม่อยู่ปลอม
เป็ด
มาตาเหลียวไม่เด็ดไม่ได้มาตาไม่ชอบอืม
ปลอมมาเลยก็คือปลอมมาพูดยังไง
อืมอืม
ปลอมพึ่งปลอม ได้
ยังไม่ได้
ให้เป็นเก่งมาเดียวเก่งอะไรมีทรัพย์อะไรเก่งอยู่ตัว มีเก่งอะไรมาเดียวตำรวจมาตาเก่งอะไรนะ
มาตาเก่ง
เก่งนี่ต้อง
มีคำอีกตัวรู้สึกที่พูดมาเดียว
มาตาเก่ง
มาตาเหลียว
มาตาเหลียวมาตาเก่ง
มาตาเดียว
มาตาเก่ง
ทีนี้พูดถึงมาตาเหลียวมาตาเก่ง
มาตาเก่ง
มาตาเก่งเก่งก็คือโรง
โรง
ก็โรงเป็นอาคารนะ
อ่า
เฉียเก่ง
ทีนี้ก็มีนิทานเล่าให้ฟังว่า
เราต้องเรียกมาตาเก่งดีกว่ามาตาเหลียว
คน คนหญิงกับคนชายนี่ เวลาชอบกัน เพียงแต่เห็นหน้า ไม่ได้ไปมาสู้เลย
อ่า
ทีนี้เกิด ที่พาลูกสาวเขาหนี
อ่า
นี่จากบ้าน ต้องไปแจ้งความที่โรงพัก ไปหา เจ้าของโรงพัก ไปแจ้งความว่านี่ออกมาอะไรไม่มีอะไรติดตัว เพราะว่า
อ๋อต้องบอกเขาก่อนว่าเอาลูกสาวเข้ามาไม่มีไรนะ
พ่อแม่ ไม่ไปมา เขาต้องว่าโอ้เอาของเอาไป
อ๋อ
ทีนี้ก็ไปไม่มีอะไร มาแต่ยิ่ง มัน อะไรแล้ว <laughs> มันมา เรื่อง
อืม แสดงว่ากาเหมือนกับแกเราว่าเต่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนานั่นแหละแล้วนะมองฟังอะไรแล้ว เต่านี่มันเกี่ยวเนื่องกับพระถังซัมจั๋ง แล้วก็เต่านี้ก็เรื่องในเรื่องของศาสนาพุทธก็ไอ้เรื่องเต่ากวนเกษียณสมุทรนั่นนะมันก็เกี่ยวกันหลายเรื่อง
มันคือสัญลักษณ์ของการข้ามสงสาร
เต่านี่
ข้ามสังสารวัฏ
สงสารวัฏ
ที่ว่ามาป่าลองไอ้นี้ไอ้ที่ว่าน้ำอมฤตนั่น
กวนน้ำมาริดเหรอคะ
ของพราหมณ์เอาแล้ว
ของพรามลาวแล้ว
อ่านั่นไงคือมันมาพูกกันนะ
ไม่ก็
พวกศาสนานี่มันมา
คือ ในพุทธเนี่ยมันใช้ศัพท์ของพราหมณ์
อ่า
แต่ความหมายเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
มันต้องเป็นเลขความหมายแล้วมันเขียนอย่างเดียวกัน
ถังสำจัง
กระถังข้ามน้ำคือน้ำมันเป็นแม่น้ำที่ว่า
สามจังนี่แปลว่า
แปลอีกแบบนึงนะพูดยังไงเป็นปริศนาธรรมมาพูดยังไง
ความกว้างใหญ่ไพศาล
สามจังแบบ ไตรปิฎก
ซัมจั๋ง
ถังสมัย
สามสามสาม
ราชวงศ์ทั้ง
ซ้ำคือสาม
สามคือสาม
ถัง
สับถังสำจังแปลว่าพื้นนะ
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
สามอย่างไตร
ถังสามสาม
ถังสามจัง
สามแบบไตร
ถังแปลว่าไตร
ใช่ไหม สามจัง
ไรมันแปลว่าซ้ำมันสามเลย
สามอย่างที่เอามา
ถัง สามจัง
สามก็แปลว่าซ้ำ
คุ้มครอง จะมาสามอย่าง
อ๋อ ราชวงศ์ถัง
ทีนี้มันกลายเป็น
ราชวงศ์ถัง
และก็สาม
เป็นชื่อว่า
ฮะซ้ำ
ถังเนี่ยสามอันสามเรื่อง
สีจาง
จังนี่มันคืออะไรจัง
สีจาง ทิเบต สีแจง ตะวันตก เป็นที่คุมทรัพย์ทางตะวันตก สีจาง คือที่ทิเบต เป็นเมืองทิเบต ทิเบตนี่มีพระอีกแบบนึงเหรอ พระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ แต่พระจีนไม่ใช่พระพุทธเจ้า
พระถังซัมจั๋งแกถือว่าพระ
ถังสำจังมาเดียวถังสำจังจังแปลว่าเรือจัง
จังแปลว่าคุมทรัพย์
ก็คือใจคุ้มทรัพย์สาม
ที่
ขุมทรัพย์สามคุ้มมัน
คุ้ม
สามคุ้มในสมัยทั้ง
สามคุ้มมัน
สามคุ้มสาม
ทั้ง
ในสมัยทั้งนั้น
จัง
ซัมจั๋ง
ถังสำจัง
แสดงว่าชื่อทั้งคำจังจริงอาจจะเป็นปริศนาธรรม
เป็นนัยยะไงเป็น
นัยยะ
ไม่แต่ว่าชื่อจริงแกไม่ใช่ชื่อไอ้เท่านี้
ปริศนาธรรมเป็นนัยยะ
อี้จริง
พระภิกษุอี้จริง แกชื่อพระภิกษุอี้จริง
อี้จริง อี้จริง
ไอ้นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ไงกลาย
สลับเป็นจี้อิง อี้จริง
ซึ่งทีนี้ต่อมาต่อแกเป็นพระถังซัม
เป็นบรรดาศักดิ์ก็แล้วกัน
ซัม
แต่ว่า
จั๋ง
จั๋ง
ไอเรื่องทั้งคำจังนี่เดี๋ยวเราได้รู้จักว่าทั้งกันเพราะว่าวรรณกรรมครับ เป็นชื่อในวรรณกรรม
ไม่ ใช่ก็เป็นชื่อก็ต้องเป็นปริศนาธรรมไง
เป็นเชื่อเรื่องแต่ง
ซึ่งพอวรรณกรรมเรื่องนี้ก็ต้องแต่งแบบน่าจะแต่งแบบปริศนาธรรมบางอย่าง
ครับ ซึ่งที่ฟังก่อนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นชื่อบุคคลเหมือนพระโมคคัล
ไม่ใช่อะนี่
พระถังซัม
ลานะ
แปลว่า
จั๋งอะไรนะ
พระไตรปิฎก
อันนี้มันต้องแปลเราพอแปลแบบนี้เรารู้เลยนี่เป็น
พระถังซัมจั๋งตอนเด็กนึกว่า
พระไตรปิฎก
ปริศนาธรรม
ตอนเด็กนึกว่าเป็นชื่อของพระนะ
ที่มาจาก ในสมัยราชวงศ์ถังเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง
ครับ
พระถัง
พระภิกษุอี้จริง
พระภิกษุอี้จริง
จริงก็เดินทางไปอินเดีย
ราชวงศ์ทาง
คืออี้จริงอ่ะตัวจริงแต่ว่าพอมาวันวีรกรรมของอี้จริงเนี่ยก็มาแต่งเป็น
ราชวงศ์ทาง
เป็นวรรณกรรม
ไซอิ๋ว
อนากรรม
แต่ว่าเรารู้จักไซอิ๋วมาว่าเรื่องจริงเนี่ย
เดี๋ยวของอี้จริงนี่ต้องก็ไม่ได้เคลื่อนที่มาทางทะเลอันนี้มาทางทะเลนะอี้จริงนะ
พระภิกษุอี้จริงนี่ก็คือพระถังซัมจั๋งคนนี้
แต่ว่าในเรื่องของนั้น
มาทางทะเล
จะเคลื่อนที่มาทางทะเลแล้วก็ไปเรียนสันสกฤต
จะ ใช่ไปอินเดีย
ไปสันสกฤตก่อน
ไปนาลันทะ
เป็นนลันท่าใช่
กับ ไปสันสกฤตก่อนสันสกฤตก็อยู่แถวศรีวิชัยก่อนแล้วจึงจะผ่านมาไกลจังซีลอนเรียกว่าซีลันจึงขึ้นไปเรียน
ไปนาลันทะ แกมา แกแล้วอะไรแกมาทางนครศรีธรรมราชใช่ไหม
พระภิกษุอี้จริง
อาจารย์สามารถเค
ตีดีโปโลตี้อะไรสักอย่างของแก
ไม่ไอ
ยจำได้
สิริธรรมนคร
ศรีธรรมนครแล้วก็ไปนู่นได้ไหมไปชัยยาด้วยไหมบุโรพุโทอ่ะ
ห้องธรรมนครนั้นไม่รู้ว่ามันจะมีไหมแต่ว่าผ่านลงมาทางทะเลใต้
บุโรพุโท
แล้วก็มาเรียนสันสกฤตแต่สันสกฤตนั้นเขาให้ไปเรียนที่บุรุโตแต่ว่าอันนี้หมายความมาตีเอาเท่านั้นเองแต่ว่ามาใต้ไม่รู้
นี่จำได้ไหม อาจารย์เป็นคน ให้เราเขียน
บางเหนียว
เรื่อง เดี๋ยว
พระถังซัมจั๋งเหรอคะอีจริง
อีจริง อีจริงคือถังซัมจั๋ง
พระภิกษุ
จำจาง
ซัมจั๋งเหรอคะ
ถังซัมจั๋งอ่ะ
มีเตา มา
เป็น
แกเขาสนใจ
ถ้าลงเล่แล้วเป็นไปได้อันนี้คน
จดเอาไว้เป็นไปได้
แก่ข้ามทะเล
ข้ามทะเล
แกมากับเรือนะการเดินทางใน
แก่ข้ามทะเล
แต่ว่า
สมัยนั้น
นั่นแหละจะกลายเป็นสัญลักษณ์เยอะๆตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีแล้ว
เตานี่เป็น อายุยืน
ฉะนั้นเต่าที่เราเอามาไหว้ก็คือนี้เพื่อ
ตีความต่อ
เตานี้ไม่
ระลึกถึงพาหนะนี้เป็นไปได้
มีศัตรูนะ เวลาศัตรูมันฮบ
เพราะว่าพอ
เข้าไป
ที่เราถึงเป็นพาหนะซ้องก็เหมือนกับว่าเป็นความอะไรนะที่ว่าเมื่อกี้
ในดองหมด
พ้นทุกข์อะไรสักอย่าง
พ้นพ้นทุกข์แล้วก็
เรื่องเตาในไซอิ๋วนี่มาตอนจบเลยครับคือข้าวฟ้าพุทธเจ้าเสร็จแล้วได้บัตรไตรปิฎกแล้ว
อีกกลับแล้ว
ซึ่งอีข้ามน้ำครับซึ่ง
อืม
อ่า
ในแม่น้ำเนี้ยมันเป็นแม่น้ำพิเศษก็คือถ้าคนนกล่นลงไปก็จม
ก็ชายเตา อืม
มันคือตัวแทนของแม่น้ำแห่งความทุกข์อะไรบางอย่างครับ
ก็เนี่ยก็ฉายตัวเตานี่ยังไม่เป็นสัญลักษณ์ของกันมันเป็นทางปริศนาธรรม
ตัวเต่า มันคือธรรมะนะ
ก็
พาให้พ้น
ปริศนาธรรมมาแล้ว
เป็นที่น่าทำ
ทุกข์เอาตัวเต่านี่คือธรรมะอัน
เออ
ซึ่งไอ้เตาตัวนี้มันคือเตาตัวที่เจ้าแม่กวนอิมไปปราบแล้วก็มาไว้ตรงนี้เพื่อรอพระ
ใช่
อืม
ทั้ง
สติฟังมาทั้งหมดนี่หมายความมารวมเป็นเซตในตัวมันเองนะมันกลับไปเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่กวนอิมอยู่ส่วนนึงอะไรครับ
อืม
อืม
อันนี้เรื่องทีนี้ใน
อ่า
เขียนเผื่อให้ผูกกัน
ตามปกติของจีนเนี่ยเขาจะมีตัวอย่าง ความเป็นตัวอย่างของเขาเวลาเขายกเนี่ยมันยกได้หลายเรื่องที่พอยกเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นตัววรรณกรรมคำวรรณกรรมคือนิทาน จะพูดอธิบายธรรมะได้เนี่ยเขาจะยกตัวอย่างนะเขาจะยกตัวอย่างไล่เรื่องทีนี้ยกตัวอย่างไล่เรื่องเนี่ยมันกลายเป็นคล้ายๆกับว่าคนที่มาอ่านภายหลังเนี่ย
กลายเป็นไส้อิ๋วแล้วอะ นิทานหลายเล่ม
ไปเข้าใจว่าตัวนี้เนี่ยคือประวัติศาสตร์เป็น
คือไอ้นี่
history ที่จริงมันไม่ใช่มันเป็น
เรื่องเล่า
ธรรมะครับ
เป็นโฟกเทล
มันเหมือนตำนานนะเหมือนตำนานอะไรแบบนี้ มันจะมีส่วนจริงอยู่บ้างในบางส่วนแต่ว่าไม่จริงผมต้องแปลอีกทีแล้วซึ่งที่พี่อาจารย์แกเล่าเนี่ยมันคือไปสอดคล้องกับงานของเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมอยู่กับทะเลอยู่กับน้ำปากองปากเอาช่วยเหลือคนมีทุกข์อยู่แล้วนั้นถ้าจะแยกส่วนนั้น
ก็เลยมาเข้ากับไอ้เนี้ยให้พ้นทุกข์ด้วยไอ้นี้แล้ว
ครับแล้วมาเข้าครับก็เลยมาเข้าตัวนี้ในตัวของเราซึ่งในการเดินมาเดียวที่ผมท่านที่พยายามจะท่ามมันคืออีจริงเนี่ยลงทะเล แต่ว่าในทางของอีกส่วนนึงเคลื่อนที่ไปทางบก
ทางใช่ไหม
ไปทางซ้ายไหมเส้นทางซ้ายไหม
อ่า
นั่นอะไรแล้วอ่ะนั่นป้องพิธามเลยว่า ถังซัมจั๋งไหมนะ
เออ
ซึ่งทีนี้มันเลยกลายเป็นซับซ้อนว่าพระถังซัมจั๋งเนี่ย
กับ
เดิน
เคลื่อนที่
อีจริง
ทางกลับทางไหนใช่ไหม
ทางบก ใช่แต่อีจริงเนี่ยหลงเล
กลับทางบกหรือทางเล
เดินทางนั้นตามปกติเดินทางไปทางบก
เดินทางทางบกเออใช
ครับเดิน่ทางทางบกแล้วก็เที่ยวในอินเดียเนี่ยตัวเลย
อ่าจ้าอ่าใช่
ไปไล่ที่เช่นนาลันทาอะไรแกมาหมดนะครับ
ให้ไปเรียนอยู่นารันทานั่นแหละเออ
ตอนสิ่งต่างๆที่เราอ้าง
ไปคัดล้อแล้วนะไปคัดลอกพระไตรปิฎกกันเนี่ยเนาะเออ
ครับขาเต่านานแล้ว
เออ
ซึ่งกับไปไล่ทีด้วยถูกแพ่งที่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระถังซัมจั๋ง
อืม อ่า ไปหมดอืม
ไปหมดครับ ถ้าทีนี้พอไปหมดเนี่ยถ้ามาเนี่ยพระถังซัมจั๋งองค์ดี ที่หลาว่าอีจริงเนี่ย
พูดถึงเนี่ยคืออีจริงใช่ปะ
อีจริงนี่หลงหลางมาเรียนสันสกฤตก่อนเพื่อมาเรียนก่อนเพื่อจะไปฟังให้ได้แต่ถ้าเดินทางไปทางบกเนาะแต่แกเอาภาษาสันสกฤตไปจากไหน ไอ้นี่อีกเรื่องแล้วนะที่มันเกิดข้อกังขาสำหรับผม
เพราะแล้ว ยิงนี่ ยิงคิดแต่ยิงเวียนหัวนั่นนะ
ต้องเชื่อมกัน
ต้องไปดูว่าคนละคนหรือคนเดียวกัน
มันนั่นนะมันคนเดียวกันไหมแต่ถึงอีจริงเนี่ยเราใช้เป็นตัวที่บอกให้จังซีรอนสุทธาล่างด้วย พระภิกษุอีจริงผ่านทางนี้เทพว่า
แต่ ถ้าพูดถึงภิกษุอี้จริงมันเกี่ยวกับทางใต้นี่แหละ
ศิลัน
ตายกับอินเดีย
แต่ถ้าผ้าถังซัมจั๋งนี่จีนไปทางนู้น
คือเป็นว่าเราหรือไปจัดการอีกเรื่องนึงในเรื่องโน้นอีกเรื่องราวมา หรือเรื่องไรเหลาที่มี ถือบริการ ไอ้ลิง
ไอ้นั่นใส่อิ๋ว
ไซอิ๋ว
อันนั้นเนี่ยจะไปอีกเรื่องไหมอ่ะ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วก็พูดมากับเรื่องนี้กับเรื่องพ่อต่อ
ไม่กันนั้นลักษณะของตัวนี้เนี่ยเป็น
มีไหม
ไม่ถ้าเป็นไซอิ๋วเดินทางเส้นทางไซไหมครับข้ามทะเล
ลักษณะที่ไม่รู้เอาตัวไหนมารวมแล้ว
ไม่แหละเกี่ยวได้กับพ่อต่อด้วยไหม
ทราย
มันมาเกี่ยวเรื่องของเตาเนี่ย
เออ มาเกี่ยวเรื่องเตาอย่างเดียว
คือไม่มีคำว่าพ่อตอนะนะเรื่องนับตาได้เรื่องปนั้นนะ
อ่า
แต่ว่าไอ้พ่อตอนี่มันเอาเต่ามา พ่อตอนี่เอาเต่ามาเกี่ยว
ซึ่งเตามาเกี่ยวที่ฟังอาจารย์หวาเนี่ยคือในมันไม่มีเตาก็มาเกี่ยวมันเป็นข้องไว้ส่วน
อืม
เออส่วน
หนึ่งนะ
ไม่ใช่
หนึ่ง
ครับเพียงแต่มาแปลงออกมาเนื่องจากที่ลาวเนี่ยไกลๆว่าภูเก็ตเนี่ยเดินเตา
ครับ
เพราะในตอนนั้นเนี่ยหัวของคนเนี่ยมันมีของการเดินเตาอยู่ตลอดรายการเลยไปปิกนิกอยู่ตลอดรายการและการเดินเตาเนี่ยหมายความว่าหาดแถวต่างๆพอถึงเดือนพฤศจิกา จะเดินเตากันตลอดรายการใครต้องไปปิกนิกกัน
เดี๋ยวเดือนตอนนี้มันมีมาตั้งแต่พศไรล่ะมัน
มันอารู้พอซ่อไรมาแต่ว่าในอดีตตอนเด็กๆ
เขา
มา
เรียก
เนี่ย
ว่ากับ
ประเพณีเดินเตา
พ่อตอนนี้อะไรมาก่อนเดินต่อกับพ่อตอนนี้
ประเพณีเดินเตา
ไม่รู้แต่พ่อต่อมันน่าจะมาก่อน
นัดกัน
แต่ว่าวันนี้ครับประเด็นอยากถามมันคืออยากรู้ว่าไอ้เตาแป้งมีอ่ะไอ้เตาแป้งเดียวเตาว่านอ่ะ
ตัวทำกับแป้งกันนะ
ตัวใหญ่อะ
ค่ะ
มันมาในภูเก็ตนั้นสักช่วงไหนได้ที่มันมีมาแต่เดิม
ซึ่งที่ฟ้าไม่
เตาใหญ่ก็
แกว่าแล้วว่าเต่ามา
เคยจำไม่เคยได้
ไม่เคยได้เลย
ทีหลัง
จำไม่ได้ไงแต่มีในคิดนะ
เขาเรียกไปจำได้ไหม เตามาเฟือง
มันที่เดินเตาอะไรตอนมาเฟื่อง
เตาเฟือง
อ่า
เตามาเฟือง
แกว่าเต่ามาทีหลัง
เตาใหญ่
เออ
แต่ว่าเต่าเมียทีหลังเต่ามาทีหลังทีหลังเมื่อไหร่ไม่รู้
อืม
ก็มันเป็น
แต่อย่างที่เราว่านั่นแหละเต่ามาทีหลัง
แสดงว่า มันเป็นแบบนี้แม่อาจารย์คือหมายถึงว่าคนพอมันปรับมันเปลี่ยนเอาเองอ่ะ
แต่ทีนี้
พอรวยพอมีตังค์ก็อยากทำให้มันเวอร์วังอลังการนั้น
อันหนึ่ง อาจารย์ดิลกบอกว่าพ่อต่อ พ่อต่อในความหมายของจีนมันมีหลายความหมายถูกไหมนะ ทีนี้พอมีหลายความหมายเนี่ยนะมาภูเก็ตก็เอามาในความหมายหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ที่มองแล้วเนี่ย ตัวองค์พ่อต่อกองเนี่ยจะมองในร่างร้ายในร่างน่ากลัว
อืม
ได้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 ในร่างน่ากลัว
ลองไปถามดูกินอะไรอยู่
จากนั้นในร่างน่ากลัว
แก
แก
เนี้ย
ต้องกินอะไรไหม
กินอะไรแกจะกินยา
แกต้องกินอะไรอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะ
อืม
ไม่
อาจารย์อาจารย์คะ